ท่องเที่ยวเกาะหมากเหงาหลังหยุดกิจกรรมไทยเบรกและงานคอนเสิร์ตเหตุจังหวัดตราดสั่งห้ามหวั่นโควิด สิบเก้า เจ็บแต่จบผู้ประกอบธุรกิจตราดหนุนจังหวัดใช้ทุกมาตรการสู้โควิด สิบเก้า พร้อมช่วยเหลือทุกด้าน เทศบาลเมืองตราดนำเจ้าหน้าที่ออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดศาลากลางจังหวัดตราดป้องกันปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เทศบาลเมืองตราดนำเจ้าหน้าที่ออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดศาลากลางจังหวัดตราดป้องกันปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้มาติดต่อราชการ นายจุวัฒน์ กิจวิรัตน์ ปลัดเทศบาลเมืองตราดปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองตราดมอบหมายให้พันจ่าเอกประเสริฐสิงห์พรนักบริหารงานสาธารณสุขรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นำเจ้าหน้าที่ออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโดยใช้สารโซเดียมไฮโปคลอไรด์ พ่นฆ่าเชื้อในทุกพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดตราดซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการต่างๆสำหรับการดำเนินการออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดในทุกพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดตราดในครั้งนี้เป็นการป้องกันปัญหาจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่เดินทางมาติดต่อราชการตามหน่วยงานต่างๆอย่างไรก็ตามนอกจากการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในครั้งนี้แล้วหน่วยงานต่างๆตั้งจุดให้บริการแอลกอฮอล์เจลไว้สำหรับบุคลากรและประชาชนที่มาติดต่อราชการในขณะที่บางหน่วยงานมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้ที่มาติดต่อราชการอีกด้วย เจ็บแต่จบผู้ประกอบธุรกิจตราดหนุนจังหวัดใช้ทุกมาตรการสู้โควิด สิบเก้า พร้อมช่วยเหลือทุกด้านขณะที่สาธารณสุขตราดเผยจังหวัดตราดเสี่ยงพบผู้ป่วยโควิดหลังต่างจังหวัดพบแล้วหลายราย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมหอการค้าจังหวัดตราดว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ ประชุมหารือกับผู้ประกอบธุรกิจในจังหวัดตราดทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวและภาคการเกษตรหาแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีนายบัญชาสรรพโสสาธารณสุขจังหวัดตราดและคณะทำงานร่วมประชุมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวในที่ประชุมว่าทางจังหวัดตราดโดยเฉพาะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดได้ทำงานอย่างหนักตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเพื่อวางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดได้ออกคำสั่งประกาศปิดสถานที่เสี่ยงในจังหวัดตราดทั้งหมดแล้วรวมไปถึงไม่ให้มีการจัดกิจกรรมที่มีผู้คนจำนวนมากซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้จังหวัดตราดต้องทำงานอย่างหนักตลอดเวลาเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ออกมาตรการเข้มงวดป้องกันการแพร่ระบาดซึ่งแต่ละมาตรการต้องทำให้มีผลกระทบต่อประชาชนชาวตราดให้น้อยที่สุดขณะที่นายบัญชากล่าวว่าจังหวัดตราดในขณะนี้เข้าใกล้ความเสี่ยงมากที่สุดที่อาจจะมีผู้ป่วยจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนื่องจากในหลายพื้นที่ของประเทศไทยพบผู้ป่วยกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดมากขึ้นจากกลุ่มสนามมวยแต่ทางสาธารณสุขจังหวัดตราดและทีมงานไม่ได้นิ่งเฉยเร่งหาและติดตามผู้ที่เป็นชาวตราดที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี้แต่ปัจจุบันยังไม่พบมีเพียงสิบรายที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เท่านั้นและทั้งสิบรายก็ไม่พบเชื้อแต่จังหวัดตราดมีโอกาสพบผู้ป่วยติดเชื้อรายแรกจากแนวโน้มที่วันนี้พบที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองแล้วจังหวัดตราดไม่น่าจะเกินเดือนพฤษภาคมก็น่าจะถึงแต่จะทำอย่างไรไม่ให้พบเชื้อนานที่สุด ส่วนนางสุธิรัตน์คุ้มของรักประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตราดกล่าวว่าทางภาคธุรกิจได้มีการพูดคุยกันมาแล้วระดับหนึ่งและเห็นด้วยทุกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดพร้อมให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดทุกรูปแบบและอยากให้ทางภาครัฐใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการยับยั้งการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้จบโดยเร็วเพราะธุรกิจโรงแรมและอุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆได้รับผลกระทบโดยตรงอยู่แล้วเจ็บตัวทุกคนทุกธุรกิจหากเจ็บแล้วก็ขอให้จบโดยเร็ว จังหวัดตราดเตรียมปิดด่านชายแดนทุกจุดปิดกั้นโรคโควิด สิบเก้า เอกชนแห่พบให้กำลังใจผู้ว่าตราดหนุนให้ใช้มาตรการทุกอย่างฮุนเซนขอความร่วมมือคนกัมพูชาในไทยเข้าประเทศการประชุมกำลังพลที่บรรจุใหม่ของกองกำลังรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดที่มีว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดตราดก่อนการประชุมทุกคนที่เดินทางมาร่วมประชุมต้องถูกตรวจสอบจากการใช้เครื่องวัดไข้แบบมือถือหากเกิน สามสิบเจ็ด องศาจะต้องทำการตรวจสอบอีกครั้งซึ่งมีทหารเรือในสังกัดกอรมนตราดสามคนที่มีอุณหภูมิเกินจึงต้องรอการตรวจสอบรอบที่สองและสามเมื่อผ่านแล้วจึงเข้าห้องประชุมโดยไม่มีการเปิดเครื่องปรับอากาศสำหรับการตรวจในครั้งนี้มีนายธีรชัยลิ้มประสิทธิศักดิ์ปลัดจังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ต้องรับการตรวจวัดอุณหภูมิด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า มีความรุนแรงมากขึ้นโดยในประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นทางจังหวัดตราดจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการตามมาตรการเข้มข้นมากขึ้นเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดแม้จังหวัดตราดยังไม่มีผู้ติดเชื้อก็ตามซึ่งทางรัฐบาลก็ให้อำนาจทางจังหวัดในการควบคุมเต็มที่ซึ่งเมื่อคืนก็มีการประชุมกันถึง ยี่สิบสองนาฬิกาและได้ออกคำสั่งในฐานะประธานกรรมการควบคุมโรคระบาดให้มีการปิดสถานบันเทิงปิดร้านคาราโอเกะร้านนวดแผนโบราณและสถานที่จัดกิจกรรมทุกอย่างทั้งหมดซึ่งจังหวัดตราดยังคงต้องเข้มงวดในมาตรการทางกฎหมายเพิ่มมากขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวอีกว่าในส่วนของการประกาศปิดจุดผ่านแดนทั้งที่เป็นถาวรและช่องธรรมชาตินั้นจะมีการประชุมหารือในที่ประชุมซึ่งจังหวัดอื่นๆก็ปิดไปหมดแล้วโดยเฉพาะทางบกส่วนจังหวัดตราดมีช่องทางทางทะเลจะต้องมีการปิดหรือไม่นั้นต้องรอให้มีการประชุมในช่วงบ่ายวันนี้ทางด้านบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพันตำรวจเอกเบญจพลรอดสวัสดิ์ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราดกล่าวว่าสถานการณ์ยังเป็นไปตามปกติประชาชนยังคงเดินทางเข้าออกซึ่งที่หาดเล็กเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของใหญ่ได้ตรวจเข้มการเข้าออกส่วนการปิดจุดผ่านแดนนั้นจุดช่องทางธรรมชาติจะปิดทั้งหมดโดยเฉพาะที่บ้านท่าเส้นรวมทั้งที่บ้านมะม่วงอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูน แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ท่องเที่ยวเกาะหมากเหงาหลังหยุดกิจกรรมไทยเบรกและงานคอนเสิร์ตเหตุจังหวัดตราดสั่งห้ามหวั่นโควิด สิบเก้า หลังจากที่จังหวัดตราดโดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดตราดมีคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้ประกอบการบนเกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดจัดงานปาร์ตี้ไทยเบรกและงานคอนเสิร์ตโดยมีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันและชาวไทยที่จองตั๋วเครื่องบินและตั๋วคอนเสิร์ตเพื่อเดินทางไปร่วมงานในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นที่บริเวณท่าเทียบเรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดที่มีเรือโดยสารสปีดโบ๊ทสามแห่งให้บริการนักท่องเที่ยวลงไปที่เกาะหมากปรากฏว่านักท่องเที่ยวลดลงอย่างมากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีจำนวนที่นับได้ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวไทยมีเพิ่มขึ้นเจ้าหน้าที่ของเรือปาหันที่เดินทางไปเกาะกูดกล่าวว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวกลัวโรคโควิด สิบเก้า จึงกังวลและไม่เดินทางมาท่องเที่ยวส่วนเรื่องการจัดงานไทยเบรกนั้นทางผู้ประกอบการได้ยกเลิกไปแล้วเพราะได้รับคำสั่งจากทางจังหวัดตราดส่วนคอนเสิร์ตได้หยุดแล้วในวันนี้ซึ่งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกกังวลจากมาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการมาอย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวทุกคนและผู้ประกอบการมีความเข้มงวดในเรื่องของการติดเชื้อโรคเป็นอย่างดี การติดเชื้อจึงเป็นไปได้ยากมาก ชมรมกีฬาบ้านคลองแอ่งร่วมกู้ภัยบ่อไร่จัดแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนหารายได้จัดซื้ออุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือบริการประชาชนในพื้นที่ ที่สนามกีฬาประชาคมวัดคลองแอ่งอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดกีฬาคลองแอ่งครับโดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเขตอำเภอบ่อไร่นายเสรีสำราญจิตนายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอยและผู้นำชุมชนนักกีฬาเข้าร่วมนายพานุวัฒน์พุทธเกศรในอำเภอบ่อไร่กล่าวรายงานถึงการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ว่าการแข่งขันกีฬาฟุตบอลคลองแอ่งครับต้านภัยยาเสพติดครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นจากมติคณะกรรมการหมู่บ้านคลองแอ่งหมู่ที่หกตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโดยมีชมรมกีฬาบ้านคลองแอ่งและกู้ภัยสว่าง บุญช่วยเหลือธรรมสถานตราร่วมกันจัดขึ้นทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้เห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายเป็นการเสริมสร้างสุขภาพโดยการเล่นกีฬาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดและเพื่อจัดหาอุปกรณ์ให้กับชุดกู้ภัยสว่าง บุญช่วยเหลือธรรมสถานเขตอำเภอบ่อไร่ไว้ใช้สำหรับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนท้องถนนรวมทั้งอุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น